โอเค สวัสดีครับ ผมป๊อปประวิทย์เจริญพลนภาชัยครับ เป็นเพื่อนชาว Chordtabs ครับ ที่ผมใส่อยู่ในมือนี้ไม่ใช่แหวนนะ แต่มันก็เหมือนแหวนอยู่ดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ช่วย เรื่องของการฝึกกำลังนิ้วมือซ้ายนะครับ ก็อุปกรณ์ตัวนี้จะเรียกว่า Fit Ring นะครับ ตัวนี้เหมือนเราจะมีตุ้มน้ำหนักถ่วงอยู่นะครับ สังเกตดูว่ามีตุ้มน้ำหนักอยู่ นิ้วละห้า ห้าตุ้มสามารถปรับได้ห้าระดับ ก็คือว่าเราจะเอาให้เบา หรือหนักขนาดไหนก่อน ช่วยในเรื่องของเรื่องของการฝึกฝึกนิ้วเรื่องกำลังนิ้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเล่นเบสเล่นเปียโน เราสามารถเอาตรงนี้ไปฝึกประยุกต์ใช้ได้ได้เลยนะครับ คือเราก็เอามาใส่ ปกติเลยง่ายๆ แล้วเราก็ฝึก กำลังนิ้วของเราไปนะครับ ก็คือเราอาจจะเล่นในพวกเรื่องของโครมาติกต่างๆ หรือเราจะเล่นในสิ่งที่เราเล่นอยู่ในประจำเลยก็ได้เราใส่ไว้ก็เล่นตลอดเวลาเลย แล้วก็ทำให้ช่วยเรื่องของกำลังนิ้วออกมาได้ดีด้วยซึ่งผมใส่ตัวนี้อยู่สองสัปดาห์รู้สึกอย่างแรงว่ากำลังนี้ผมดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของนิ้วก้อยและนิ้วนางนี่ นะครับ ช่วยได้เยอะทีเดียว เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่สี่นิ้วเลยก็ได้ เราอาจจะแค่ใส่แค่สามนิ้ว เพราะนิ้วชี้เราอาจจะไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้ใส่สามนิ้วอย่างนี้ก็ได้ อยู่ที่เราครับ อย่างนี้ว่าไง ผมว่าเป็น ตัวช่วยที่ดีสำหรับนักดนตรีทีเดียวนะครับ เหมือนเป็นทางลัดอย่างนี้ดีกว่า ไม่ต้องนั่งแบบนั่งฝึกนิ้วพลังเยอะๆ เราเล่นอย่างนี้ ใส่เข้าไปแล้วเราเล่น โดย สวมเจ้า Fit Ring ตัวนี้ไว้ด้วย เราก็ทำให้เรา มีผลเหมือนการออกกำลังกายเลยดีกว่า ออกกำลังกายเราใส่ตุ้มถ่วงขาเงี้ย เราก็ใช้ตัว Fit Ring ถ่วงนิ้วเราเล่นไปนะครับ มีประโยชน์มากทีเดียว ลองดูครับ แนะนำเลยตัวนี้